เวลาเป็นไมเกรนทรมานมากๆ เหมือนแบบว่ามีอะไรเนี่ยมาบีบรัดหัวของเราไว้
สายเฉียง
เวลาเป็นไมเกรนหรือเป็นอาการปวดหัวข้างเดียวนะคะ ก็จะเป็นอาการที่แบบทรมานมากๆ เหมือนแบบว่ามีอะไรเนี่ยมาบีบรัดหัวของเราไว้ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้สายตาได้ หรือว่าไปทำกิจกรรมในชีวิตประจำวัน หรือแม้กระทั่งการทำงานที่มีการจ้องจอคอมพิวเตอร์นานๆนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะทำกิจกรรมเหล่านี้ได้เลย มันก็เลยเป็นอาการที่ทรมานแล้วต้องการที่จะให้หายจากไมเกรนในทันทีเพื่อที่ให้เราสามารถที่จะได้ฟื้นฟูสมรรถภาพสมองของเราได้เร็วขึ้น เวลาปวดไมเกรนนะคะ บางคนเนี่ยก็อาจจะมีอาการปวดร้าวที่ขากรรไกรนะคะ คอบ่าไหล่ หรือบางรายที่เป็นมากนะคะ ก็จะมีอาการคลื่นไส้หรืออาเจียน สิ่งแรกที่เราคิดได้เมื่อเรามีการปวดไมเกรนในขั้นที่ทรมานแล้วนะคะ ก็คือการหายามารับประทาน แต่ยาเนี่ยจะช่วยได้แค่บรรเทาอาการปวดเท่านั้น แต่ไม่ได้รักษาถึงต้นเหตุของอาการไมเกรน ซึ่งยาที่หมอให้เรารับประทานก็จะมีพวกยาคลายกล้ามเนื้อ คาเฟคอร์ด ยาขยายหลอดเลือด ต้องใช้เวลา 30 นาทีหลังการทานยา ยาถึงจะออกฤทธิ์ แล้วทุกๆ 4 ชั่วโมงเนี่ยเราก็ต้องรับประทานยาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ถ้ายาหมดฤทธิ์แล้วเราไม่ทานยาเพิ่ม อาการไมเกรนก็จะกลับมาปวดอีกครั้งเหมือนเดิม คนที่มีอาการไมเกรนก็จะรู้สาเหตุของตัวเองอยู่แล้วนะคะว่าสาเหตุอะไรเนี่ยที่ทำให้เรามีอาการปวดไมเกรนถึงขั้นทรมานขนาดนี้ ก็อย่างพวกความเครียด ปัญหาสายตา สายตาที่สั้นหรือยาวเกินไป โดยเฉพาะคนที่ทำงานกับคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ของเราเนี่ยมีอาการเกร็ง บวกกับการใช้สายตาที่จ้องไปที่หน้าจอของคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆ อากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว อย่างเช่น ตอนกลางคืนอากาศหนาวเย็นจัดมากๆ พอตอนกลางวันเนี่ยอากาศกลับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วเป็นอากาศร้อนระอุอบอ้าว การเปลี่ยนแปลงของอากาศที่รวดเร็วอย่างนี้ก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีอาการปวดไมเกรนอย่างทรมานได้เหมือนกัน และการรับประทานคาเฟอีนก็จะเป็นตัวกระตุ้นที่จะทำให้ไมเกรนเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนก็อย่างเช่นพวกกาแฟโกโก้ช็อกโกแลตแหมเป็นเครื่องดื่มที่น่าอร่อยอร่อยจริงๆเลย สิ่งที่ยามิจอยบอกมาทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เรามีอาการไมเกรนถึงขั้นทรมานได้เลยค่ะ สิ่งแรกเลยที่เราจะป้องกันอาการไมเกรนได้ก็คือหลีกเลี่ยงปัจจัยทั้งหมดเหล่านี้นะคะ อาการไมเกรนของเพื่อนก็จะไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าเราเลี่ยงไม่ได้ล่ะ เราจะทำยังไง ถ้าเพื่อนๆเลี่ยงไม่ได้นะคะ แล้วอาการไมเกรนเนี่ยเริ่มกลับมาในระยะเริ่มต้น เพื่อนๆก็จะต้องรีบทานยาให้เร็วที่สุด อย่าปล่อยให้อาการไมเกรนเนี่ยอยู่ในระยะที่เป็นอาการที่ทรมานค่ะ เพราะว่าถ้าอาการไมเกรนเนี่ยมาถึงระยะที่ทรมานเมื่อไหร่นะคะ อาการไมเกรนเนี่ยก็จะหายยากมากๆเลยค่ะ ช่วงเวลาที่เรามีอาการปวดไมเกรนนะคะ เพื่อนๆจะต้องหยุดใช้สายตาทันทีค่ะ แล้วก็นั่งอยู่ในที่เงียบๆมืดๆ ไม่มีแสงที่จ้ามารบกวนเรา แล้วก็ใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำเย็นหรือน้ำแข็งมาประคบที่ศีรษะประมาณ 15-20 นาที พร้อมกับนวดคลึงที่ศีรษะเบาๆ แต่ก่อนที่เราจะไปรับประทานยาเพื่อลดอาการปวดไมเกรน เราลองมาดูวิธีต่างๆเหล่านี้นะคะ ที่จะทำให้อาการปวดไมเกรนของเราเนี่ยลดลง โดยที่เราไม่ต้องทานยาอีกต่อไป วิธีแรกนะคะก็คือการควบคุมความเครียด พิจารณาว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีเรื่องราวอะไรมากมายที่มาสะสมทำให้เราเนี่ยเกิดความเครียดหรือเปล่า วิธีที่ 2 ก็คือการนั่งสมาธิ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปดูวิธีการสอนการนั่งสมาธิของท่านอื่นๆนะคะ ที่เขาทำคลิปแชร์ไว้ใน YouTube การสงบจิตใจ การกำหนดลมหายใจ การเดินจงกรมนี่ก็ถือว่าเป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ วิธีที่ 3 การฝึกโยคะ การฝึกโยคะนี่ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับการฝึกสมาธิบวกกับการออกกำลังกายไปในตัวนะคะ เพื่อนๆก็หาดูได้ตามโซเชียลมีเดียนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะคะ มีหลายๆท่านที่ทำคลิปวิดีโอแชร์วิธีการฝึกโยคะเพื่อลดอาการไมเกรนหลายคลิปเลยค่ะ ลองไปดูนะคะ วิธีที่ 4 การออกกำลังกาย หลายๆคนนะคะก็บอกว่าการออกกำลังกายเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นยาวิเศษที่ทำให้ร่างกายเนี่ยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยก็จะสามารถลดอาการปวดไมเกรนของเพื่อนได้เหมือนกันค่ะ วิธีสุดท้ายวิธีที่ 5 ก็คือการนวด วิธีการคลึงกดนวดเบาๆ ตามจุดต่างๆของบริเวณศีรษะนะคะ ก็จะทำให้อาการไมเกรนเนี่ยทุเลาลงแล้วก็หายปวดในที่สุดค่ะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปดูในคลิปวิดีโอที่ยัมมี่จอยทำไว้เป็นคลิปวิดีโอนวดไมเกรนด้วยตัวเอง เดี๋ยวยัมมี่จอยจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์แล้วก็เข้าไปดูวิธีการนวดได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ยัมมี่จอยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายัมมี่จอยสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย